รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Today Show ครับวันอาทิตย์นี้มีเรื่องราวดีๆมาบอก วันอาทิตย์นี้เป็นวันซึ่งดีใจมากๆเลยที่จะได้เสนอช่วง Talk Show ของเราวันนี้
ทำไมครับอ่ะ
มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรงละครเป็นละครเวทีนะฮะ
พูดตรงนี้หนึ่ง
อยากจะบอกจริงๆเลยว่าอยากให้เปิดตั้งนานแล้วแต่นี่เปิดแล้วที่พัทยา
ถูกต้องไปยังไงฮะ
โรงละครนี้ชื่อโรงละครสิงห์ดีลักซ์ซีเนมาติกเธียเตอร์อยู่ที่พัทยา แล้วก็จะมีละครเวทีไปเล่น คือผมคิดมาตั้งนานแล้วคนไปพัทยาเนี่ยมันพร้อมเที่ยวพร้อมจ่ายเงินพร้อมมีความสุขพร้อมดูโชว์
พร้อมดูโชว์นะใช่
ตอนนี้เมื่อก่อนก็มีโชว์ละที่พัทยาแต่จะเป็นโชว์อีกแบบหนึ่ง
คือ ใช่แต่
เป็นคาบาเร่
แต่คราวนี้จะเป็นละครเวทีเลย ลงทุนพันกว่าล้านนะครับ
โอ้โห ในพัทยาเนี่ยนะ ละครเวทีสร้างโรงละครเนี่ยนะ
จะเรียกว่าบรอดเวย์เลยก็ได้นะ
นั่นน่ะผมอยากให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นในช่วง Talk Show ของเราวันนี้ท่านได้พบกับเรื่องนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ
ครับผม
และแน่นอนครับช่วงที่โด่งดังมากในขณะนี้นะ
เยี่ยมเยี่ยมมองมองอ่ะวันนี้หนูจะพาไปพบกับธุรกิจของสิงห์เหนือ
เออ อ๋อ
คุณก๊อฟ Fucking Hero
อ๋อโอ้โหอันนี้ก็เคยออกรายการผมในช่วงทอล์ก
อ๋อ
เขาเป็นเป็น
โชว์ด้วย
ใช่ครับ
ร้านที่แบบว่าบอกได้เลยว่าชื่อร้านนี่หมาล่าสโบไหม
โอ้โห
อืม
โอ้โห
หมาล่าสโบไหม
งงไหมล่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
ผมผมผมเชื่อ
หมาล่าสโบไหม
ผมเชื่อว่ามีหลายคนงงครับแต่ถ้าไปดูเนี่ยช่วงยิ้มมองเนี่ยบอกตรงว่าไม่ธรรมดา
เออ
ไม่และและและนี่เป็นเทรนด์ด้วยนะอ่ะเป็นเทรนด์อาหารแบบนี้เลยนะตอนนี้
ไม่ธรรมดาจริงเพราะว่า ใช่
ไม่แต่ผมรู้มาอย่างหนึ่งอะที่รู้จากร้านนี้คือได้ยินจากเสียงคนเขาพูดก็เลยส่งคนไปดูเนี่ยคือส่งพวกเขาไปดูเนี่ย
ครับ
ฮะ
เขาบอกอร่อยมากอร่อยจนขนาดที่เรียกได้ว่า
มาก
หลุดไปแบบสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ร้องขอชีวิตนะครับ
เอาเลย
จริงเปล่าพูดเล่น
จริงครับมา
สิบคะแนนเต็มครับ
อร่อยแบบร้องขอชีวิต
จริงเปล่า
อันนี้เป็นเป็นสโลแกนเขาด้วยฮะอร่อยแบบร้องขอชีวิต
จริงๆอ่า
เหรอ
อร่อยจนต้องร้องขอ
ครับผม
แค่
ชีวิต
แล้วอยู่ดีๆไปให้
แค่แค่ผัดผักบุ้งนี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปิ้ง
ไม่ใช่
เป็น
ย่าง
ปิ้งย่างเหรอ
บาร์บีคิวแบบสไตล์
ปิ้งย่าง
แต่ว่า
ของยูนนานนิดๆก็มีหมาล่ามีหมาล่า
เหรออ๋ออยู่นานเหรอ เหรอเพราะฉะนั้นท่านลองดูรายการเราวันนี้แน่นจริงๆแน่นไหมโกะ
แน่นครับ
แน่นอะไร
แน่นอกครับ
ทำไมฮะ
เพราะว่ากินมาเยอะไง
เรื่อง อ๋อ
หายใจเริ่มไม่ออก
ไปกินมาเยอะกินขนาดไหนอย่างไรละวันนี้อย่าพลาดเพราะถ้าเกิดท่านพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากๆครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show วันนี้ Talk Show ของเราท่านผู้ชมได้พบกับเรื่องราวซึ่งน่าภาคภูมิใจจริง เราเป็นคนไทยเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดใครมาบ้านเมืองของเรา แล้วก็มาชมว่าอะไรของเราเนี่ยเด็ดแล้วดีแล้วสุดยอดเราก็จะดีใจใช่ไหมครับ คราวนี้มีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเกิดใหม่ขึ้นมาในเมืองไทยเลย นั่นคือสิงห์ดีลักซ์ Cinematic Theatre เป็นโรงละครครับ เป็นโรงละครที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยในความเป็นคนไทย จะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของพัทยา จะเป็น destination เป็นที่ที่ต้องไปของพัทยาทั้งคนต่างประเทศและคนไทย เรื่องราวของโรงละครแห่งนี้นะครับ พูดตรงๆดราม่ามากๆ มันเกิดขึ้นได้แบบไม่น่าเชื่อเลย เกิดขึ้นได้ด้วยความตั้งใจของคนซึ่งทำหนัง คนซึ่งทำหนัง คนสองคนเนี้ยที่จะมาในรายการนี้เป็นคนทำหนัง ตังอ่ะจะมีสร้างโรงละครไหมโรงละครเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ไม่มี มีแต่จินตนาการ มีแต่ความคิด มีแต่ความคิดมาตลอดชีวิต เพราะเป็นผู้กำกับหนังอยู่แล้ว เป็นผู้กำกับหนังของ จี ที เอช ทั้งสองคนเลย ความคิดไอ้นั่นก็ดี ไอ้นี่ก็ดี ไอ้นั่นก็อยากได้ ไอ้นี่ก็อยากทำ แต่นี่คิดเฉยๆมันไม่เป็นรูปเป็นร่าง เราลองคิดแล้วเราลองเขียนกันขึ้นมาดิ เราลองเขียนให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา พอเขียนมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เพราะความต้องการมันเยอะขึ้นไง เพราะทำหนังนี่ก็จะรู้ว่าถ้าเกิดเป็นละครเวทีอย่างเดียว ถ้าเอาหนังมาเพิ่มเอาหนังมาเติมมันจะสวยขนาดไหน แล้วถ้ามันไม่ใช่แค่หนังล่ะ ถ้ามันเป็น visual effect ด้วยล่ะ แล้วถ้ามันเป็นหุ่นจริงๆด้วยล่ะ เป็นทุกอย่างจริงๆ ขนาดไซส์มหึมาที่น่าตกใจด้วยล่ะ มันยิ่งไปกันใหญ่ จึงเกิดโรงละครแห่งนี้ขึ้นมา และละครที่มีชื่อเรื่องว่าคาน เรื่องราวความเป็นมาเป็นไปจะเป็นอย่างไรนั้น ผมอยากให้ท่านผู้ชมพบกับทั้งสองท่านนี้ ผู้กำกับนะครับ นึกในใจไว้ก่อนว่าผู้กำกับที่สร้างความเป็นจริงขึ้นมาได้ จากจินตนาการของตน ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสิน ยงยุทธ และคุณกอล์ฟ ปวีณ ผู้ที่ทำให้สิงห์ดีลักซ์ Cinematic Theatre เป็นจริงขึ้นมาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านดีใจที่ได้พบกันอีกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับครับ
เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ คือผมโดยส่วนตัว
ครับ
ชื่นชมคุณอยู่แล้ว
ขอบคุณครับ
ในความเป็นคนรุ่นใหม่ แต่พอผมมาเห็นโปรเจกต์ของคุณสองคนนี้
ครับ
ผมจะให้คนไทยและคนดูเนี่ยเข้าใจด้วยว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปที่พัทยา
ครับ
ตรงพัทยาใต้ใช่ไหมฮะ
ตรงเทพประสิทธิ์ใช่ครับเลยพัทยาใต้ไปหนึ่งซอย
ซอยเทพประสิทธิ์เลยพัทยาใต้ไปอีกหนึ่งซอยเขาเรียกซอยเทพประสิทธิ์
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะมี theater แห่งใหม่โรงละครแห่งใหม่
โรงละครลอยได้แห่งใหม่
ลอยได้ด้วย
ลอยได้ด้วยครับ
ลอยได้ด้วยที่เรียกว่าสิงห์ดีลักซ์ซีนีเมติกเธียเตอร์
เทพประสิทธิ์ ถูกต้องครับ
จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนยังไงต้องคุยกับคุณสองคน
ครับผม
มันกลายเป็นโรงละครได้ยังไงเล่าให้ฟังนิดครับสิน
คือ ถือว่าเป็นโชคดีมากๆนะครับของของของเราสองคนนะของกลุ่มเรานี่แหละเพราะว่าพอทำหนังมาเยอะๆครับ
ครับ อ่าอ่า อืม
ถ้าถ้าเรามองว่าหนังเป็นคอนเทนต์เอางี้ก่อน
อ่าอ่า
มันมันครั้งแรกสุดเลยเนี่ยมันมีโชคดีที่แบบว่าพอทำหนังและหนังผีเราค่อนข้างดังโดยเฉพาะอย่างยิ่งสี่แพร่งห้าแพร่งเนี่ย
อืม อืม
ทาง สวนสนุกเซนโตซา
อืม
ที่สิงคโปร์ฮะจะเป็นคนแรกที่มาชักชวนเราให้เอาคอนเทนต์เราไปแปรรูปเป็นบ้านผีสิง
อืม
เป็นบ้านผีสิงแบบให้ไปเล่นสนุกตรงนี้แล้วเราก็ได้คือเราไม่เคยทำมาก่อนแต่เราก็ได้เรียนรู้และทำเราได้ทำติดต่อกันถึงสองปี
ที่สิงคโปร์
ที่สิงคโปร์แล้วก็ได้ไปทำใช่ครับ
คือเขาชวนไปทำบ้านผีสิงที่นู่นว่าง่ายๆเราใช้ความรู้จากหนังของเราเนี่ยไปทำ
ใช่ครับ อันนั้นเหมือนกันแค่เป็นการฝึกปรือฝีมือ
อืม
แล้วพอต่อมาปุ๊บพอเรามีตรงนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วบังเอิญโชคดีตรงที่แบบว่า บริษัทปัญจลักษณ์พาสุขซึ่งเป็นบริษัทกลุ่มทุน
อืม
crowdfunding กลุ่มใหม่เนี่ยเขามี
อืม
vision ที่อยากจะสร้างธุรกิจ โชว์ entertainment เนี่ยที่พัทยา
อืม อืม
แล้วเขาก็เคยเห็นงานของเราที่สิงคโปร์ครับเขาก็เลยมาชวนกัน
อ่า
ว่าคุณสนใจไหมไอของเราเนี่ยพอพอหลังจากทำหนังมานานนะฮะพอได้ไปลิ้มลองการทำไลฟ์ อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็มีจินตนาการเต็มหัวไปหมดเลยอะแล้วพอมีคนมาหยิบยื่นโอกาสสักถามเงี้ยมันก็เลยแบบยิ่งเครื่องติด
อ่า
ยิ่งเครื่องติดก็เลยจินตนาการ
ไอ้คำว่าเครื่องติดที่ว่าจินตนาการที่ว่าเนี่ยท่านผู้ชมมันไม่ได้เกิดเมื่อวานนี้นะฮะ
ครับ ครับ
มันกี่ปีแล้ว
สามปีครับ
สามปีนะครับที่สอง
สามปี
สามปี
คนนี้ที่พอเขามาชักชวนตอนแรกนะครับทั้งศิลป์ทั้งกอล์ฟเนี่ยก็มานั่งสุมหัวกันเฮ้ยเราทำงี้ดีไหมทำ เริ่มเขียนบท
ครับ
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ถูกครับ
ใครเป็นคนวางโครงทั้งหมดครับ
ก็จริงๆแล้วเหมือนเราคุยกับทางปัญจลักษณ์ก่อนนะครับว่าเขาอยากทำอะไรเหรอ
อ่า อ่า
เขาก็พูดว่าเอ้ยเขาอยากทำโชว์ที่ยังไม่เคยมีในเมืองไทยมาก่อนปกติเวลาคนไทยจะดูโชว์ต้องไปดูตามต่างประเทศเนี้ย
อ่า ใช่
แล้วก็ที่สำคัญคือโชว์เนี่ยจะต้องมีความเป็นไทยด้วยแต่เขาไม่อยากได้ไทยที่เป็นเหมือนอย่างที่เคย
อืม
present กันมาครับอยากได้อะไรที่คิดใหม่ทำใหม่เราก็เลยมานั่งคิดกันว่าเอ้ยน่าสนุกแล้ว
อืม กอล์ฟก็เลยคิดกับศิลป์
ใช่ใช่ครับ
น่าสนุกตอนแรกที่เขาพูดอ่ะเมื่อสามปีที่แล้วอ่ะบทมันยังไม่มีเลย
ครับ ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยครับ
นะแต่มานั่งคิดมันกลายเป็นชื่อเรื่องว่าคานได้ยังไงคานคือใคร
ครับ
ครับ
ก็จริงๆแล้วเรื่องมันจะคานเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนของเด็กยุคนี้ครับที่อาจจะไม่ได้สนใจเรื่องของวรรณคดีไทยศิลปะวัฒนธรรมไทยมากนักอาจจะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อด้วยซ้ำบางคนนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเขาได้ลองเข้าไปผจญภัยล่ะถ้าเกิดเขาได้ไปสัมผัสโลกพวกนี้จริงๆล่ะเขาอาจจะเห็นมุมเห็นความมหัศจรรย์ของวรรณคดีไทยขึ้นมาได้นั่น
โลกแห่งวรรณคดีไทย
ใช่ ใช่ครับ
คุณเลยเขียนให้คนคนหนึ่งซึ่งเป็นคนธรรมดาเนี่ย
ครับ
ได้หลุดเข้าไปในโลกของวรรณคดีไทย
ครับ
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
ใช่ครับ
แต่วรรณคดีไทยถ้าเลือกมาเรื่องเดียวโอ้โหมันก็ไม่ยิ่งใหญ่
ครับ
หลุดเข้าไปกี่เรื่อง
หกเรื่องครับผม
หกเรื่อง
คือคือจริงๆอ่ะโจทย์เขาอ่ะเขาจะเอาเรื่องเดียว
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แรกสุดครับแต่พอเรา research นะฮะว่าจะเอาเรื่องอะไรดีเนี่ยเฮ้ยวรรณคดีไทยเนี่ยผมว่าไม่แพ้แฮร์รี่พอตเตอร์เลยครับในเชิงของจินตนาการของผู้ประพันธ์
อืม อ่าอ่า ถูกต้อง
วรรณคดีไทยมันก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่บอกว่า ตัดใจไม่ได้
ครับ
เลยบอกว่าถ้างั้นเราพยายามสร้างโครงเรื่องที่เราสามารถให้เขาผจญภัยในโลกจินตนาการของวรรณคดีที่แตกต่างกันหลายๆเรื่อง
เป็น section section
ครับ
ใช่ครับเป็นหลายๆองค์
คือแต่ละเรื่องมีจุดเด่นของเขาอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
ครับผม
ทั้งหกเรื่องที่เลือกมา
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
แต่ตอนแรกเลยที่ทางกลุ่มทุนให้มาเนี่ยเขาให้ตังค์มากี่ตังค์
ครับ อ่าก็เมื่อกี้พี่ต่อยประกาศไปพันสองใช่ไหมครับ
ตอนนั้นมันตอนสุดท้าย
ครับตอนแรกเขาบอกมาแค่ครึ่งเดียวครับหกร้อยครับ
ตอน หกร้อยล้าน
ครับ
คุณก็ค่อยๆเขียนกันไป
ครับ
คือคือตอนแรกหกร้อยล้านนี่ก็เยอะมากเลยนะเพราะเรา
ใช่ครับยัง
เยอะ
เราทำหนัง
ยังคิดไม่ออกเลยว่าเราจะใช้มันหมดเลยหกร้อยล้าน
ใช่เราทำหนังเรื่อง
เออ
บางทีก็ห้าหกสิบล้านอ่ะ
หนึ่งนี่เท่าไหร่เออห้าหกสิบล้านครับนี่หกร้อยล้านอุ้ย
เออ
สิบเท่า
โอ้ยสบายสบายแต่
สบาย ตัดไวไปครับ
แต่ว่าพอตัดภาพผ่านไป ไอ้สบายมันไม่สบายท่านผู้ชมมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้โรงละครแห่งนี้เป็นโรงละครที่บอกแล้วที่อยู่ที่เลยพัทยาใต้ไปเขาเรียกซอยเทพประสิทธิ์เข้าไปปุ๊บท่านจะเจอกับโรงละครที่ลอยได้โรงละครแห่งนี้เป็นโรงละครซึ่งตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อการทำงานแบบนี้โดยเฉพาะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโรงละครแห่งนี้ก็คือละครเรื่องแรกของเขาคือชื่อเรื่องคานนี่เองคานเป็นตัวเล่นคนหนึ่งซึ่งเดินแล้วไม่รู้อีท่าไหนเดี๋ยวต้องไปดูเองบอกทั้งหมดไม่ได้หลุดเข้าไปในโลกแห่งจินตนาการหลุดเข้าไปเจอเรื่องราววรรณคดีไทยหกเรื่องด้วยกัน
สิ่งที่เราทำกันอยู่ตอนนี้ครับมันเป็นสิ่งที่ เมืองไทยไม่มีใครเคยทำฮะและคิดว่าไม่น่าจะมีใครที่จะกล้าทำอะไรแบบนี้ผมมั่นใจว่า คุณจะไม่เคยได้ดูอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตแน่นอน